ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษา หลังจากที่ได้ใช้เวลาในการศึกษา ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ซึ่งแต่ละคนอาจใช้เวลาในการศึกษา ที่แตกต่างกันตามหลักสูตร คณะที่ศึกษา บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาทุกคน ล้วนเป็นเกียรติ และความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ที่ได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สู่สังคม ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมและยินดี กับบัณฑิตที่ได้สำเร็จการศึกษาด้วยความอุตสาหะ วิริยะ มุ่งมั่นตั้งใจ ในการศึกษาทั้งยังตระหนักในการเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ที่ส่งผลให้ทุกคนได้เป็นบัณฑิตที่รอบรู้ และสมบูรณ์ด้วยพฤติกรรมแห่งความดี อันหนึ่ง สิ่งสำคัญที่บัณฑิตพึงตระหนักไว้ประการหนึ่ง คือเมื่อทำกิจการงานใดๆ ควรตั้งใจนำความรู้ ความคิด และมีวิจารณญาณที่มั่นคง ในการดำเนินงานด้วยความมีเหตุผลอันถูกต้อง ปฏิบัติงานในหน้าที่ให้เต็มความสามารถ และหากทุกคนได้มีความมุ่งมั่นและพยายามกระทำให้ได้ ดังนี้ย่อมประสบความสำเร็จ ส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในกิจการงาน การครองชีวิต ได้อย่างสมภาคภูมิ ของผู้เป็นบัณฑิตอย่างแท้จริง ในนามผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้บัณฑิต ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เข้มแข็ง สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ตลอดจนประสบความสำเร็จ ในทุกด้าน โดยนำความรู้ ความสามารถไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สังคมและประเทศชาติสืบไป
ประจักษ์แดนนี้ที่ฟูเฟือง